สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 552 นี่เราจะมาทำคลิปตามจานเจมส์ นี่ ภารกิจปลดหมด แต่ห้องคอย อันนี้บ่เบิดว่ะห้องคอยนะ แล้วก็ อิหยังก็ว่าไอ้ละว่ามือแรกต้องรับพลังงานอันนี้ เอ้า กงล้อเฮียไปแล้ว กงล้อรับ5ครั้ง ได้ไอ้ อิหยังก็กงล้อฟรี รับพลังงานหาเทื่อเพราะว่ามันเทื่อละ30นะคันจำบ่ผิด จำยังบ่ได้เลยตอนนี้ แล้วก็วันนี้เลเวล27เลเวล27เลเวล27พลังอยู่ที่ 16,000 แต่ว่าก็น้อยกว่าจานเจมอยู่เพราะว่าข้อยเบิ่งคลิปจานเจมมื้อหั้น คลิปจานเจมมื้อหั้นไอ้ อิหยังก็ เท่าไหร่วะ 18,000 บ่เรียกว่านะเซิร์ฟอิหยังวะ479บ่ ของเรา พลังเรา 18,000 แล้วก็เวล26ของเรา เพราะว่าของข้อยบ่ฮอด ข้อยได้เวล27อันนี้มันรีอันที่2นี่ แต่ก็ยังบ่ได้ตัว SSR อยู่ของข้อยนะ จะเกลือบ่เกลือคิดเบิ่งเอาของเจ้า เกลืออีหลีเดะ ไอดีแรก จนฮอดเลเวล26แล้วเปิดไปหาเปิดได้ไอ้นั่น ได้วัคซีนแม่นข้อย ตุบ ของข้อยรีใหม่เลยไปสมัคร ID ใหม่ ของข้อยไปสมัคร ID ใหม่แล้วก็มาเล่น ID นี้อันนี้คือไอดีที่2ไอ้ที่ตัวข้อยอยากได้นะของข้อยอยากได้อันนี้ อยากได้โกลเด้นบอลไว้นะ นี่โกลเด้นบอลตัวหันเปิดไปถึงตัวดำเอ้ยบ่แม่นตัวดำตัวเหลืองตัวแดง บ่ได้โกลเด้นบอลเนาะ มื้อนี้ก็ เฮ็ดให้โกลเด้นบอลเลย อัพให้โกลเด้นบอลอย่างเดียวตัวนี้
速やかに正義を。
โกลเด้นบอลพลังหลายกว่าหมู่ ตอนนี้ก็พลังอยู่ 16,000 เนาะ 16,000 เลเวล27 ตอนนี้ก็ลานประลอง ลานประลองอยู่ที่ แต่ว่ามื้ออื่นนะ มันสิใช้เพชรนะ 26,999 ของข้อยขาดอยู่อีกเศษหนึ่ง คันลงอันนี้ก็ได้ โอ้ อันนี้ 17,000 17,000 11,000 ได้อยู่มั้งอันนี้ ไป 80 เพชร ไป ตูมเข้าไป โกลเด้นบอล โอเค หมกเม่ง บัฟให้โกลเด้นบอลยิง โกลเด้นบอลยิง ตูม โอ้ย ตก โอ้ เรียบร้อยเลย <laughs> เหลือตัวเดียว <laughs> ได้เท่าใด โอ้ย บ่คุ้มเลย แต่กะตอนนี้กะลานประลองอันดับที่ 700 เฮ็ดหยัง รับเด้อ รับของก่อน เอา โอเค 2,700 ของข้อยอยู่กิลด์หยังวะ เดี๋ยวไปเบิ่งกิลด์ข้อยก่อน กิลด์ เพราะว่าข้อยกดเข้าออโต้เลยเนาะ อยู่ที่กิลด์แมกนีเซียม เดี๋ยวให้เบิ่งอันดับของเจ้าของก่อน ไกลบ่ว่าอันดับข้อย โอ้โห 300 <laughs> อันดับที่ 300 25,000 อันดับที่ 100 ท็อป 100 23,000 เขาได้ตัว SSR เนาะ เขาได้ตัว SSR ของข้อยยังบ่ทันได้อยู่ มาเบิ่ง เบิ่งแหน่ เปิดไปสามเปิด นั่นก็ยังบ่ได้ตัว SSR อยู่ ตอนนี้ก็ แต่ว่าตัวเหลืองก็เปิดไปหลายแล้ว อันนี้มีอยู่สี่ ขาดอีกสี่ใบ
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
แต่ว่าก็คันมีตัวสองสามดาวสิโอเคอยู่
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
โอ้ย ลืมข่าวพลังงานบ่พอ โอ้ย เสียเพชรฟรีเลย พลังงานเบิดแล้วตอนนี้ <laughs> เบิดทุกอย่างละ ได้ส่ำนี้ละ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ 552 ไปแล้วครับ